สวัสดีชาว Talesrunner นะครับ ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ปิดไปมีก็มีอัปเดตเยอะมาก ก็มี item ฟาร์มนะครับ เป็นเลเวลฟาร์มให้เก็บ แล้วก็ในร้านค้าก็จะมีนมนะครับ นมที่ไว้ป้อนอาหารสัตว์ แล้วก็ กล่องอาร์กอนนะครับ นี่ แล้วก็ระบบพรางชุดนะครับ นี่ระบบพรางชุดก็เนี่ย เอาไว้พรางแบบถ้าเราจะใส่ของเทพๆแต่ว่าเอาให้แบบเท่ๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องระบบ ฟาร์มกันดีกว่า ก็เราต้องไปซื้อนี่ร้านค้าฟาร์มนะครับ ก็ซื้อต้นไม้อันนี้ ได้ เอส พี สาม เราลองแป๊บ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ก็ซื้อเนี่ยต้นละสิบ ที อาร์ กับ อันนี้ ต้นละห้าร้อยแพงนะแพงกว่า แล้วแต่เราว่าจะซื้ออะไรนะครับ เป็นแคสก็จะโตไว แต่เปลืองตังค์ สำหรับคนมีตังค์นะครับ ผมก็ไม่ไม่มีมาก ลองซื้อเฉยๆ ซื้อแค่นี้ก่อน อ๋อ มันจำกัดได้แค่สิบต้นนะครับ เราต้องซื้อห้ามเกิน แต่ได้จริงๆ หนึ่งชั่วโมง เก็บเกี่ยวได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เซ็งมากๆ เดี๋ยวลองเทสก่อน คนที่จะปลูกต้นไม้ส่วนมากต้องมีเวลา ว่าต้องมาคอยเก็บเกี่ยวอะไรอย่างนี้ ลองอันนี้ก่อน ห้านาทีปะ อันนี้ก็สามนาทีก็จะโตแล้วนะครับ เอ้ยห้านาทีก็ห้านาทีก็ได้ ห้านาทีหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ถือว่าได้น้อยอันนี้คุ้มกว่าในตอนหนึ่งชั่วโมง ก็ปลูกอันนี้ดีกว่า แต่เป็นแคสก็จะเปลืองหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงก็จะมาเก็บนะครับ โอเคก็จบการแค่นี้นะครับ เพราะว่า จะไปทำงานต่อ ไม่เข้าใจก็ถามในเพจได้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย